สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับกับช่องรถยนต์มือ 2 เพื่อคุณครับ ผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ 2 บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัด วันนี้นะครับผมอยู่ที่โกดังบางนานะครับ ติดกับข้างไบเทคบางนาเลยนะ พามาอัปเดตรถยนต์นะครับ ตัว Honda City ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับเป็นยี่ห้อ Honda Civic ครับ เครื่องยนต์ 1.8 เบนซินนะ รุ่น E ครับ เกียร์ออโต้ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่าครับ สีบรอนซ์เงิน ผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับ รถยนต์ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เมื่อมีการซื้อขายแล้วเราทำความสะอาดให้ทั้งภายในและภายนอกรวมถึงห้องเครื่องด้วยนะครับ คันนี้ขออนุญาตให้ดูแค่ภายนอกนะ คันนี้ พอดีล็อกนะครับ ผมไม่มีกุญแจนะ เลขไมล์นะครับ เลขไมล์รถยนต์คันนี้นะ 112,000 กิโลครับ นี่ประมาณนี้นะ ราคาอยู่ประมาณ 569,000 บาทครับ ปี 2018 นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต รถมีอยู่ 3 คันนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปให้ดู คันนี้นะครับอีกหนึ่งคันนะ เป็น Honda Civic ครับ เครื่องยนต์ 1.8 ครับ รุ่น EL นะ ตัวท็อปครับ เกียร์ออโต้นะ รถยนต์เป็นปี 2019 นะ สีเทาครับ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่า เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆก่อนนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะเน้นไปที่Honda Civic นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม Engine Start นะครับ เกียร์ อัตโนมัติครับ เบรกมือไฟฟ้า แอร์เป็นแบบออโต้ครับ วิทยุครับ ภายในเป็นเบาะ หนังครับ สีดำ เบาะปรับไฟฟ้าครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ กระจกบานสไลด์ ออโต้2บานหน้านะครับนี่ คู่หน้าครับ ฝาท้ายนะครับเป็น ระบบปลดล็อก ตัวล็อกไฟฟ้านะครับ ไฟหน้านะครับเปิดปิดอัตโนมัติครับ มีปุ่ม ไฟส่องสว่างที่กระจกมองข้างนะครับ นี่ด้านหลังครับ เป็นเบาะหนังสีดำครับ เพดานนะครับ รถยนต์ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ อาจจะมีฝุ่นเยอะหน่อยครับ รถยนต์เป็นปี 2019 ครับคันนี้เลขไมล์ 127,000 กิโลเมตรครับราคาอยู่ที่ 699,000 บาทครับ เดี๋ยวผมขอ อนุญาตตัดไปคันหนึ่งนะ ครับผม Honda Civic อีกคันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 รุ่น EL นะเหมือนกับคันเมื่อกี้นะครับ เบนซินเกียร์ออโต้ครับเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่า สีเทาครับ ให้ดูรอบๆนะ เซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนะครับ คันนี้ล็อกนะครับก็สเปคเดียวกันกับ คันเมื่อกี้นะครับ ราคาเท่ากันครับ 699,000 บาทครับรุ่น EL เลขไมล์คันนี้นะครับ 109,000 กิโลเมตรนะครับที่ใช้ไป ประมาณนี้โกดัง บางนานะครับมี Honda Civic อยู่ 3 คันนะครับที่ได้ดูกันไปนะ ที่เหลือนะครับเดี๋ยวผมอัปเดตคร่าวๆนะครับผมจะเจาะจงไปแค่ Honda Civic นะ Honda Accord ครับ Hybrid นะ รุ่น Hybrid มีอยู่หลายคันเลยนะครับ พลังงานน้ำมันร่วมไฟฟ้านะครับ ราคาอยู่ 604,000 บาทครับนะ มีอยู่หลายคันนะครับถ้าสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะ คันนี้ Camry ครับ Camry เครื่องยนต์ 2.5 เบนซินนะน้ำมันครับเกียร์ออโต้ ตัวนี้น่าจะเป็นปี 2019 ครับราคาอยู่ 859,000 บาทครับ อันติส GR Sport ครับมีอยู่หลายคันเหมือนกันนะครับ ปี 2020 จด 2021 นะครับ ราคาอยู่ ประมาณ 600,000 ต้นๆครับนะ นี่ Honda Accord Hybrid นะครับ Nissan ตัวนี้เป็นนิสสัน เทียน่าครับเทียน่า 2.0 XL สีขาวนะครับ ตัวนี้คันนี้เลขไมล์น่าจะอยู่ประมาณ 190,000 นะราคาอยู่ที่ 689,000 บาทครับ มีสลูปด้านบนนะครับ โตโยต้าอันติสครับ ปี 2019 หน้าใหม่นะครับ มีอยู่ ก็พอสมควรนะครับมีให้เลือกพอสมควรเลย ราคาอยู่ 669,000 บาทครับ ก็จะมีอีก เยอะนะครับหลายรุ่นเลย มีให้เลือกหลายรุ่นเลยครับ Isuzu Mu X ครับ Mu X ปี 2018 นะ ราคาอยู่ประมาณ 800,000 กลางๆ ฮุนไดก็มีนะครับ แคมรี่ถ้าเป็น 2.0 G ตัวน้ำมันนะครับปี 2018 ราคาอยู่ประมาณ 600,000 ปลายๆครับ 689 699 ราวๆนี้นะครับ อันติดหน้าเก่าตัวนี้ปี 2018 ราคาอยู่ประมาณ 300,000 ปลายๆครับ ก็มีให้เลือก หลายรุ่นเลยนะครับ ด้านนอกก็มีนะ ภายนอกโกดังส่วนใหญ่แล้วภายในโกดังนะครับเราจะจอดรถเก๋งนะครับ อยู่ภายในโกดังนะครับด้านนอกส่วนใหญ่จะเป็น รถกระบะนะครับก็จะมีให้เลือกพอสมควรเลย นะครับทั้งโกดังก็ รวมกันน่าจะอยู่ประมาณ400กว่าคันนะครับ เฉพาะโกดังนี้นะครับโกดังที่บางนานะ เรามีรถให้เลือกกันเยอะมาก ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหน สอบถามกันได้เลยนะครับตัวนี้Mitsubishi Xpander นะปี 2022 นะครับราคาอยู่ 679,000 บาทครับ Toyota Camry ครับ Hybrid 2.5 นะครับตัวนี้เป็น Premium Luxury ครับปี 2022 เลขไมล์ 30,000 กว่าๆนะครับ ราคาอยู่ ประมาณ 1,400,000 1,469,000 ราวๆนี้นะครับ ราคาผิดพลาดขออภัยนะครับ ผมจำได้ไม่ทั้งหมดนะก็ เท่าที่เคยผ่านตามานะครับ Accord นะครับ Honda Accord Hybrid Tech นะครับตัวนี้ปี 2019 นะครับหน้าใหม่แล้ว เลขไมล์ประมาณ 70,000 โลนะครับ 7-8 หมื่นโลราวๆนี้นะครับราคาอยู่ 900,000 กว่าๆนะครับสนใจก็ คอมเมนต์หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ มีอยู่คันเดียว รถยนต์ทุกคันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับซื้อเงินสดก็ไม่คิด VAT เพิ่มด้วยนะครับ ตามราคาเลยนะในราคารวม VAT เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเงินสดนะ กรณีเป็นไฟแนนซ์ก็ตามเงื่อนไขนะครับของไฟแนนซ์นะครับ คันนี้สีขาวนะครับ รถยนต์ Camry Toyota Camry 2.0G เกียร์ออโต้ครับคันนี้ปี 2000 น่าจะเป็น 2000 รถยนต์เป็นปี 2019 ครับเครื่องยนต์ 2.0G เบนซิน สีขาวคันนี้สวยอยู่นะครับ ยังดู ใหม่ๆอยู่เลยครับ เลขไมล์นะครับ 77,191 กิโลเมตรครับ นี่อ่ะ คร่าวๆนะครับสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ 2.0G ครับ Camry 2.0G ปี 2019 ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ 700,000 ต้นๆนะครับ ประมาณนี้นะประมาณ739เราๆ739 749นะครับ ถ้าเป็นปี 2018 เครื่องยนต์ 2.0G ก็อยู่ 600,000 ปลายๆครับ 699 นะ นี่แคมรี่สีแดงนะครับเราก็มีนะครับ มีอยู่หลายคันนะที่โกดังเทพรักษ์เราก็มีนะครับตัวนี้คันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับเครื่องยนต์ 2.5 นี่มีสลูปนะครับ 2.5 ปีน่าจะเป็นปี 2019 นะครับราคาอยู่ 800,000 กลางๆครับ ลูกค้าสามารถนัดเข้ามาชมรถได้นะครับ ขออนุญาตนัดล่วงหน้าสัก1วันนะครับเพราะว่าผมจะได้เข้ามา standby นะ ปกติผมจะอยู่ที่ เทพรักษ์นะครับ ที่บางนาก็ เข้าบ้างนะครับ ถ้ามีงานผมก็จะเข้ามาที่บางนานะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น รถกระบะ เก๋งแซมอยู่บ้างนะครับเนื่องจากที่ภายในจอดไม่เพียงพอนะครับรถตู้เราก็มีครับกระบะแคป สูงแคปเตี้ย4ประตูสูง4ประตูเตี้ย4 wheel เราก็มีนะครับกระบะดัดแปลง บานสไลด์นะครับ รถตู้เวนทูรี่ ครับ กระบะตอนเดียวเราก็มีครับ มีให้เลือกเยอะนะครับรถตู้ เราก็มีนะครับ มีให้เลือกหลากหลายนะครับ ประมาณนี้ครับผม ครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจต้องการอยากจะนัด แวะเข้ามาชมรถนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0835496696 นะครับติดต่อเซลปิ๊กนะครับสำหรับ ตำแหน่งนะครับที่ตั้งนะครับที่นี่จะอยู่โกดังจะตั้งอยู่ที่ ถนนบางนาตราดนะครับก็ติดกับข้าง ไบเทคบางนาเลยนะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ